สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ มีรถน่าใช้มาฝากหนึ่งคันนะครับ ใครเน้นหารถเอาไว้ใช้งานสร้างเงินสร้างงานนะครับ ลองชมดูได้เลยนะครับ คันนี้ ISUZU DRAGON EYE นะครับ ปี สองพัน สองจุดห้า ดีเซลเทอร์โบ เกียร์ออโต้ด้วยนะครับ ต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับ ลองชมดูได้นะครับ รถคันนี้อยู่ที่จังหวัดอ่างทองนะครับ ใครสนใจหาเอาไว้ใช้งาน โทรเจรจาไปดูรถทดลองขับกันได้เลยนะครับสำหรับใครที่อยู่ใกล้ๆนะครับ เปิดมาราคา แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ลองชมดูได้สวยถูกใจสมาชิกกันหรือไม่นะครับ เอาไปใช้งานครับ สภาพนวลเนียนแบบนี้เลยนะครับ ลองชมดูครับ เขาแจ้งว่าเป็นผู้หญิงใช้นะครับ ก็เลยเป็นเกียร์ออโต้มา ลองชมดูสนใจหาเอาไว้ใช้งาน ลองชมดูนะครับ ใครเอาไปใช้งานได้ก็จัดได้เลยนะครับ เน้นใช้งานครับ ลองชมดูก่อนถูกใจสมาชิกหรือไม่ ถ้าชอบสนใจให้ไปดูรถนะครับ สำหรับข้อมูลอื่นๆนะครับ ให้เน้นโทรเจรจาสอบถามนะครับ ผมทำหน้าที่ชี้เป้าไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ นำภาพมาให้ชมดูคร่าวๆนะครับ สนใจอยากได้จริงก็ไปดูรถทดลองขับนะครับ ตรวจสอบเอกสารให้เรียบร้อยมั่นใจนะครับ แต่เบื้องต้นเอกสารก็ชัดเจนอยู่ครับ แต่สมาชิกต้องไปตรวจสอบเองได้เลยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ ใครกำลังหารถกระบะไว้ทำเงินทำงานสร้างงานลองชมดูได้นะครับ เข้าไร่เข้านาค้าขายได้หมดครับ สภาพงามๆ ถือว่า แจ่มเลยครับ สภาพนี้ทรงนี้เอาไปใช้งานกันได้ครับ ถ้าเราไปทดลองขับแล้วมันใช้งานได้จริง โอ้ยิ่งคุ้มเลยครับ ดูสภาพนะครับ เนียนๆเดิมๆเลยครับ น่าสนใจมากๆนะครับ ใครอยู่ใกล้หารถไว้ใช้งานลองโทรเจรจาสอบถามกันเข้าไปดูนะครับ แบบนี้เลยนะครับ แจ่มๆเลย ลองชมดูได้ครับ ขอบคุณครับ